สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามสัญญา มีสมาชิกหลายๆคนเคยสอบถามว่าเออทำฮอร์โมนตีนเห็ดเนี่ยทำยังไง ก็มีขั้นตอนไม่ยากครับ ก็หลังจากที่เรา เอ่อเก็บเห็ด ก็จะได้เห็ดมาแล้วเราก็จะมาทำการตัดตีนเพื่อทำความสะอาดสำหรับขายนะครับก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตีนเห็ดก็จะมีลักษณะประมาณนี้ สำหรับตีนเห็ดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ อาจจะทยอยใส่วันละนิดวันละหน่อยก็แล้วแต่เราครับ แต่ว่านี่ถ้าสูตรเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณสัก ตีนเห็ดหนึ่งกิโล แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาก็จะมีกากน้ำตาลครับตอนนี้ซื้อมา จำราคาไม่ได้แล้ว ก็ไม่รู้ราคา เราลองไปหาดูตามร้านเกษตรนะครับ มีครับ แล้วก็มีถัง ถังทึบครับทึบแสงครับ ก็อาจเป็นถังดำถังเขียวก็ได้ครับ ถังนี้เป็นถังประมาณยี่สิบลิตร ก็ตอนนี้ผมใส่น้ำไปแล้วน้ำเปล่านะครับ ไปแล้วสิบลิตร วิธีการทำครับก็ใส่น้ำเปล่าไปประมาณสิบลิตร แล้วก็ทำเอาตีนเห็ดที่เราได้มาเนี่ยครับ ใส่ไป ถ้ามี เยอะก็ใส่เยอะนะครับ ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลต่อน้ำยี่สิบลิตรเอ้ยต่อแกลลอนยี่สิบลิตรนะครับ ใส่น้ำไปประมาณสิบลิตร ถ้าเรามีน้อยเราก็ทยอยใส่วันละนิดครับ ตัดเสร็จก็ใส่แล้วก็ สองวันสามวันมาดู ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมน้ำแล้วก็เติมกากน้ำตาลไป นิดนึง สำหรับกากน้ำตาลนะครับ สูตรนี้ก็จะใช้ประมาณหนึ่งกากน้ำตาลประมาณครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลก็ได้ ก็ใส่ตีนเห็ดไปประมาณกิโลหนึ่งครับ ก็มีหลายๆคนลองทดลองทำดูก็ใช้ได้ครับ มีมี มีเห็ดออกมา พอสมควรก็ทำให้เราได้อย่างน้อยก็ได้ ทุนสำหรับทำก้อนชุดต่อไปหรือจะเอาก้อนมาลงชุดต่อไปก็ได้
ใหญ่มากเลยฟ้าเห็นเป็นความเสียหมดเลย
มีมีคนเซลอยู่ข้างหลัง สำหรับฮอร์โมนตีนเห็ดนะครับ ผมไม่ได้ใช้สำหรับฉีดเห็ดรีดหน้าก้อนก็ชุดสุดท้ายอย่างเดียวนะครับ ผมยังเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำเชื้อเห็ด สำหรับทำก้อนนะครับ ก็โอเค เป็นเป็นอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็มีเห็ดอยู่ คิดว่ามันน่าจะโอเคกว่า วัสดุน้ำเปล่าที่เรามีใช้อยู่ในการผสมนะครับ ก็ผมก็ใส่ฮอร์โมนนี้ไปด้วย แต่ใส่ในอัตราส่วนไม่เยอะ อ่านะครับ ก็ในเมื่อเรา ใส่ตีนเห็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เขย่าสักหน่อยก็ได้ ก็ใส่ทำการใส่ กากน้ำตาล อันนี้เป็นประมาณคร่าวๆนะครับ อย่าไปฟิกเรื่องสูตรมากนะครับ ผมก็ใส่ประมาณกิโลหนึ่งครับ วัสดุในการหมักนะครับ เน้นนะครับ ขอให้เป็นถังหรือแกลลอนที่มีความทึบแสงนะครับ อ่า ในเมื่อเราใส่กากน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ อ่าเขย่าไปครับ เขย่าอาจจะ มันช้านิดนึง อ่าพอเขย่าให้เข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปวางไว้ใน ที่ร่มไม่โดนแดดครับ ก็สักวันสองวันก็มาเขย่าดูเขย่าอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับเขย่าหรือมีตีนเห็ดก็มาตีนเห็ดมาใส่เพิ่ม ถ้าใส่ตีนเห็ดไปเยอะก็ใส่น้ำเพิ่มใส่น้ำตาลเพิ่มตามตามส่วนนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองไปทดลองทำกันดูครับ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวนำมาเสนอให้อีกรอบหนึ่งครับ ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงอย่าลืมฝากติดตามเพจด้วยนะครับ จ่าเอกฟาร์มเห็ดไฮเทคครับ ค้นหาใน Google หรือว่าเข้าไปในเฟซแล้วค้นหาได้ครับ ขอบคุณมากครับ